Digital Reconstruction อันที่เห็นนี่ก็คือเจด้า Old Gate
สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์
เขาก็เลยจะฟื้นฟู
สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ เนี่ย มันหนึ่งใน gate Old Jeddah Gate ที่เหลืออยู่
ใช่เขาเรียกว่า remain
ทั้งหมดนี่จะมีประมาณ 4 gate แต่ตอนนี้พังทลายไปหมดแล้ว
เขาพูดว่าอันนี้เป็น the remaining
เจดดาตั้งอยู่ริมฝั่ง เรดซีหรือทะเลแดง เป็นเมืองที่สำคัญเจริญรุ่งเรือง ผสมผสานระหว่างอารยธรรมสมัยเก่าและใหม่ ในอดีตเจดดาเป็นเมืองท่าที่มีความสำคัญทางด้านการค้า และ การมาแสวงบุญของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามกำเนิดขึ้นที่ประเทศ Saudi Arabia ค่ะ ปัจจุบันเจดดาเป็นเมืองใหญ่อันดับ2รองจากริยาดซึ่งเป็นเมืองหลวง ในอนาคตอาจจะเป็นอันดับ3เนื่องจากว่ามีการสร้างเมืองใหม่ ขึ้นอีกเมืองหนึ่งทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของ Saudi Arabia ริมฝั่งทะเลแดงเช่นกันค่ะ อยู่ในเขตตาบักใกล้กับประเทศอียิปต์และจอร์แดน
The remaining wall เหรอ
เมื่อก่อนนี้จะเป็นป้อมปราการ แล้วจะมีกำแพงนะนี่เขาทุบออก
ครับ
ทุบออกแล้วเหลือแต่ตรง gate
มาถึงอีกที่หนึ่งแล้ว จุดเริ่มของเมืองเจด้า
เมื่อก่อนเนี่ย เวลาคนเขา มาแสวงบุญน่ะ มาแสวงบุญหรือว่าค้าขายอะไรก็แล้วแต่ เรดซีจะอยู่ตรงนั้นแหละ พวกนี้จะมาทาง มหาสมุทรอินเดีย พอค้าขายมาขึ้นที่นี่ แล้วก็จะผ่านเข้าเกตนี้ ส่วนพวกที่แสวงบุญก็จะ ไปมันจะมีทางทางโน้นน่ะที่ว่า เกตอันโน้นน่ะ ไปเมกะ
ที่เรามาจากเมื่อกี้
ถนนเส้นนั้นนะไปได้สักพักหนึ่งน่ะ จะมีเขาเรียกว่าเมกะเกตอันใหญ่ คนที่เป็นนอนมุสลิมน่ะ คนที่ไม่ใช่นับถือศาสนามุสลิมเขาไม่ให้ผ่านเขาไม่ให้เข้า
ผ่านไม่ได้
ก็จะได้แต่ตรงนี้
อันนั้นมันก็เหมือนว่าเป็น gate แรกกับ gate หลัก ไอ gate แรกก็คือมาอยู่ตรงนี้
อันนั้นน่ะคือสร้างขึ้นมาใหม่
แต่ว่า
เมื่อคศ600อะไรสักอย่างนะ
แต่ตรงนั้นแบ่งโซนเลยว่าถ้าไม่ใช่
ใช่ อันเนี้
มุสลิมชน
ยเก่ากว่า อันเนี้ยหลายร้อยปี เนี่ยร่องรอยของกำแพงยังอยู่ ซึ่งข้างบนน่ะเป็นป้อมปราการเขาทุบออก
แต่นี่เขาก็ตั้งชื่อว่า
อันอื่นๆอีก3อันของเจด้าเนี่ยมันพังหมดเลย
The Remaining Wall ก็คือ กำแพงที่ยังเหลืออยู่
ตรงนั้นแม่ไม่ไป
เก็บภาพวิว
เมืองใหม่นีออม สร้างขึ้นที่ อ่าวอาคาบา ตั้งแต่คริสต์ศักราช 2017 คาดว่าจะเสร็จประมาณ 2030 เป็นโครงการที่เจ้าชาย โมฮัมเหม็ดบินซัลมาน ได้มีวิสัยทัศน์ว่า Saudi Arabia จะพึ่ง น้ำมันอย่างเดียวไม่ได้เพราะอนาคตน้ำมันอาจจะน้อยลงหรือหมดไป จึงได้สร้างเมืองนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้เป็น Global Hub สำหรับทางด้านเทคโนโลยี การท่องเที่ยวและ อุตสาหกรรม
ตรงโน้นจะเป็นเรดซี
ฝั่งนู้น
เพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศ Saudi Arabia มั่นคงตลอด
เรดซีไปทางนู้น
เดี๋ยวเย็นนี้เราไปเที่ยว
ไป
เราต้องซ้อนไปทางนี้ก่อน
Fountain ก็ยังไม่ได้ไป
เข้าไปพัก
เค
พักสั้นนะไม่ใช่พักยาว
พักสั้นสิพักสั้น หาน้ำหาท่ากิน
สั้นยันสว่าง
สักพักสั้นยังสบาย Yes.
เรากำลังจะไป บาอับ Makkah เกต
เดินนำไปก่อนนะ สัญลักษณ์
การไปแสวงบุญที่ Makkah
ว้าว เออแต่ดูนี้ก็ มันจะใหญ่อยู่
เขาบอกว่ารู้สึกว่าแถวนี้มันจะเป็นจุดเริ่มต้น ของ ทางที่จะไป Makkah
อ๋อ